เป็นเวลากว่า 3 เดือนแล้วนะคะที่ผู้ป่วยฉุกเฉินใน 3 กองทุนสุขภาพ สามารถเข้ารักษาในโรงพยาบาลใดก็ได้ โดยไม่ต้องทวงถามสิทธิ์และสำรองจ่ายเงินล่วงหน้าค่ะ แต่พบว่าปัญหาโรงพยาบาลเอกชนไม่ทำตามข้อตกลง โดยเรียกเก็บเงินค่ารักษาตามจริง และไม่ใช้เกณฑ์ราคากลางที่ 10,500 บาทค่ะ รวมทั้งยังมีการปรับคำนิยามเจ็บป่วยฉุกเฉินให้เหลือเฉพาะผู้ป่วยฉุกเฉินสีแดง หรือผู้ป่วยที่เป็นอันตรายถึงชีวิตเท่านั้น ติดตามรายงานของคุณ Siriporn Kitprakob ค่ะ
หลังรัฐบาลประกาศใช้นโยบายรักษาผู้ป่วยฉุกเฉินมาตรฐานเดียวกันใน 3 กองทุนสุขภาพ โดยไม่ต้องทวงถามสิทธิ์มาเกือบ 3 เดือน ก็ถูกตั้งคำถามว่าเป็นนโยบายที่เอื้อประโยชน์ต่อธุรกิจโรงพยาบาลเอกชน เพราะการดำเนินงานที่ผ่านมาพบว่ามีการปรับคำนิยามให้เหลือเฉพาะผู้ป่วยฉุกเฉินสีแดง หรือผู้ป่วยที่มีอันตรายถึงชีวิต จึงจะสามารถเข้ารับบริการได้ โดยไม่ถูกตรวจสอบสิทธิ์ และไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายทำให้ผู้ป่วยฉุกเฉินส่วนใหญ่ที่มีความจำเป็นเข้าไม่ถึงการรักษา มีผู้ป่วยฉุกเฉินจำนวนมากที่เข้าใจผิดและไปใช้บริการฉุกเฉินที่โรงพยาบาลเอกชน ซึ่งมีความสะดวกสบายมากกว่า แต่ท้ายที่สุดก็ถูกเรียกเก็บค่ารักษาตามราคาที่โรงพยาบาลเป็นผู้กำหนดเอง โดยไม่ยอมรับราคามาตรฐานตามกลุ่มโรคหรือ DRG ของ 3 กองทุน ซึ่งกำหนดราคากลางไว้ที่ 10,500 บาท ล่าสุด สมาคมโรงพยาบาลเอกชนยังขอให้พัฒนาระบบการส่งต่อผู้ป่วยที่พ้นขีดอันตรายกลับไปรักษาตัวต่อในโรงพยาบาลต้นสังกัดที่ใช้สิทธิ์ภายใน 24 ชั่วโมง ไม่เช่นนั้นจะเรียกเก็บค่ารักษาตามอัตราที่โรงพยาบาลกำหนด และหากผู้ป่วยยังสมัครใจรักษาต่อก็ต้องจ่ายค่ารักษาเพิ่มเติมเอง โดยอ้างเหตุผลว่าราคากลางตามระบบ DRG ที่ใช้อยู่ทำให้โรงพยาบาลเอกชนขาดทุน หนึ่งในคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติยืนยันว่าเรทราคา DRG นี้เป็นราคากลางตามมาตรฐานสากลที่คำนวณจากต้นทุนค่ารักษาที่แท้จริง จึงไม่จำเป็นต้องปรับฐานให้สูงขึ้นอย่างไม่มีเพดานตามข้อเสนอของสมาคมโรงพยาบาลเอกชน ซึ่งจะเป็นการเอื้อประโยชน์ทำให้เกิดการรักษาอย่างฟุ่มเฟือยและกระทบต่องบเหมาจ่ายรายหัวของระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติรวมถึงระบบการเงินของโรงพยาบาลภาครัฐ
แต่ถ้าปล่อยให้มีการ จ่ายเรียกว่าเรียกเก็บได้ตามที่จ่ายจริง อันนี้จะมีการให้บริการที่เกินจำเป็น ที่ไม่สมควรเนี่ยเป็นอันมากเลยทีเดียว เพราะว่าโรงพยาบาลเอกชนในประเทศไทยเนี่ยไม่มีการควบคุมที่ดีฮะไม่มีระบบควบคุมกำกับดูแลที่ดีนะฮะ
หลังเริ่มดำเนินการโครงการนี้ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน ปี 2555 จนถึงปัจจุบันมีผู้ป่วยฉุกเฉินเข้ารับบริการแล้ว 2,714 คน ในจำนวนนี้เป็นผู้ป่วยใน 1,992 คน ผู้ป่วยนอก 732 คน สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติต้องจ่ายเงินชดเชยค่ารักษาผู้ป่วยฉุกเฉินให้กับโรงพยาบาลเอกชนเป็นเงินกว่า 26 ล้านบาทหรือเฉลี่ยเดือนละประมาณ 10 ล้านบาท ส่วนข้อเสนอให้ปรับเพดานเงินชดเชยค่ารักษาผู้ป่วยฉุกเฉินตามเรทราคาของโรงพยาบาลเอกชนจะได้รับการตอบสนองหรือไม่ต้องติดตามจากมติของคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติซึ่งจะมีการประชุม
นั่งหน้าจอก็เห็นคนไข้คนไข้ก็เห็นหมอพูดกัน
ในวันที่ 10 กรกฎาคมที่จะถึงนี้
ท่าน
Siriporn Kitprakob ไทย PBS รายงาน
ก็คงจะ ช่วงหลังจากที่ประชุม แต่เพราะขออนุญาตนำเรียนว่า